สวัสดีครับผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามที่ช่องของผมนะครับ รับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับ กรุณาดูคลิปให้จบด้วยนะครับว่าทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหนนะครับทุกท่าน ผมบอกทุกท่านไปแล้วนะครับว่ามีช่องทางการติดต่อนะครับ ทุกท่านก็ นะครับบางคนก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมเข้าใจนะครับ มีลูกค้าแบบ หน้าใหม่ๆเยอะนะครับลูกค้ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับ ผมจะอธิบายก่อนนะครับเรื่องการติดต่อทางร้านนะครับมีอยู่ในคลิปนะครับ คุณไม่ต้อง คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับว่าติดต่ออย่างไรทำอย่างไรนะครับไม่ต้องพูดเลยนะครับคุณกดเข้าไปดูในคลิปนะครับดูไปช้าๆนะครับและดูให้จบนะครับว่าทางร้าน จะมี ID Line ให้อยู่แล้วนะครับทุกคลิปนะครับและคุณนะครับ อย่าใจร้อนนะครับผมขอร้องนะครับทุกท่านนะครับอย่าใจร้อนถ้าคุณใจร้อนแล้วนะครับคุณก็จะไม่ได้เงินนะครับ ถ้าคุณใจร้อนคนเรามันจะนะครับ ก็ นะครับถ้าอยากได้เงินนะครับ ถ้าอยากได้เงินดูคลิปให้จบนะครับขอร้องนะครับดูคลิปไปช้าๆนะครับเสียเวลานิดนึงนะครับแต่คุณได้รับเงินแน่ๆนะครับถ้าคุณดูคลิปจบนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายก่อนนะครับว่าช่องทางการติดต่อกับทางร้านเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะขึ้น ID Line ให้นะครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นให้นะครับรอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวขอจับเหรียญนิดนึงนะครับขึ้น ID Line ให้แล้วนะครับนี่นะครับเป็นช่องทางการติดต่อทางร้านก่อนนะครับเนี่ยคือคุณมี Line นะครับบางคนนะครับแบบ บอกทำยังไง ไลน์สมัครไม่เป็น ลูกหลานนะครับถ้าต้องขออภัยนะคนที่อายุสูงผู้สูงอายุหรือยังไงนะครับต้องถามหลานนะครับถามหรือให้ลูกหลานนะครับถ้าอยากจะส่งเหรียญมาขายคุณบอกหลานเลยว่า มีไลน์ไหมเดี๋ยวแอปเข้ามานะครับ แอปไลน์ตัวนี้มานะครับแล้วก็มาเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็ส่งรูป มาถ่ายให้ชัดๆนะครับบอกลูกบอกหลานนะครับทุกท่านนะครับมีหลายคนนะครับบอกว่าทำไลน์ไม่เป็นสมัครไลน์ไม่เป็นนะครับถ้ามี พี่มีเพื่อนมีญาติพี่น้องนะครับ ลองเขามีไลน์ลองแล้วก็ แอปเอาเนี่ยนะครับไลน์ของผมเนี่ยไปให้เขานะครับแล้วก็แอปมาเป็นเพื่อนกันแล้วก็ให้เขาถ่ายรูปแล้วส่งมาประเมินราคาว่าคุณจะขายอะไรนะครับ ถ่ายรูปให้ชัดๆนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับขอให้ชัดเจนนะครับและทางร้านจะตอบกลับไปในภายหลังนะครับว่ารับหรือไม่รับนะครับทางร้านจะตรวจสอบก่อนนะครับ ถ้าตรงกับทางร้านรับซื้อนะครับยินดีรับซื้อเลยนะครับ ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ID Line นี้เท่านั้นนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับต้องเป็น ID Line นี้เท่านั้นนะครับ ย้ำเลยนะครับทุกท่านนะครับ นะครับและดูช่องด้วยนะครับว่าช่องอะไรคุณเข้ามาดูนะครับดูตรง ชื่อช่องด้วยนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับของผมนะครับเท่านั้นนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับรับซื้อจริงจ่ายจริงนะครับ ผมเข้าเรื่องเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับดูนะครับทุกท่าน นี่เห็นไหม อันนี้คือนะครับเดี๋ยวขออภัยนะครับเอาเหรียญ ตัวอย่างสวยๆมาให้ดูก่อนดีกว่านี่เนาะนะครับเดี๋ยวจับให้ดูนะครับเดี๋ยวไปดูไปช้าๆนะครับกรุณาดูคลิปให้จบนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนนะครับทุกท่านนะครับนี่ นะครับ เหรียญนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9นะครับเห็นไหมครับด้านหน้านี่ครับรัชกาลที่9นะครับ เหรียญนะครับนี่ขอบเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับดูขอบเหรียญนะครับ จะมีเป็นจากอย่างนี้นะครับเป็นขอบเหรียญ หันหลังมานะครับหันหลังมาจะเป็นเหรียญนะครับนี่ ประเทศไทยพ.ศ. 2550 2541นะครับ2541 50 สตางค์นะครับทุกท่าน50 สตางค์นี้ครับ การผลิตเป็นจำนวนมากนะครับทุกท่านดูคลิปให้จบก่อนว่าทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหนเหรียญนะครับทุกท่านนะครับมีเป็นจำนวนมากการผลิตนะครับหลายร้อยล้านเหรียญนะครับอันนี้ครับประมาณ270กว่าล้านเหรียญนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับ270 ล้านเหรียญนะครับแต่ถ้าคุณสังเกตเหรียญนะครับก่อนใช้นะครับดูก่อนใช้นะครับ ลองดูไปพร้อมๆกันนะครับหยิบเหรียญพศนี้มาได้เลยนะครับผมยินดีรับซื้อสูงสุดเลยนะตอนนี้นะครับและผมต้องการมากที่สุดและต้องการซื้อด่วนถ้าใครพบเจอหรือใครเห็นแบบที่ผม เนี่ยผมประกาศรับซื้อแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ทุกท่านนะครับ ดูว่าตรงไหนมันผิดตรงไหนนะครับ ว่าทางร้านรับซื้อสูงสุดตอนนี้นะครับ 2,500 บาทต่อ1เหรียญนะครับ50 สตางค์คุณแลกเงินไปเลยนะครับ 2,500 บาทนะครับแต่คุณดูนะว่าเป็นยังไงนะครับดูคลิปให้จบดูไปช้าๆนี่คุณจับเหรียญไปช้าๆนะครับจับเหรียญนะครับจับเหรียญให้มั่นคงนะครับทุกท่านและคุณหมุนนะครับหมุนไปช้าๆอย่างนี้นะครับ นี่เป็นคือเป็นพระเศียรกลับนะครับ แบบนี้ยังไม่มีราคานะครับทุกท่านย้ำเลยนะครับแบบนี้ยังไม่มีราคาและผมยังไม่รับซื้อนะครับเหรียญปกติแบบนี้และจำนวนการผลิตเป็นจำนวนมากนะครับไม่รับซื้อนะครับยังไม่รับซื้อเห็นไหมครับทุกท่านเห็นไหมเนี่ยคุณพลิกดูเนี่ยดูช้าๆอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าเป็นพระเศียรกลับแบบนี้ไม่รับซื้อแต่ถ้าใครมาพบเจอเหรียญแบบนี้นะครับ อันนี้หรือเหรียญปกตินี่ครับดูไปช้าๆนะครับนี่เหรียญ50 สตางค์นะครับเดี๋ยวซูมให้นิดนึงนะฮะเหรียญ50 สตางค์นะครับอย่า พอ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9นะครับเห็นไหมครับพระองค์ท่านนะครับและคุณดูขอบเหรียญนะครับอันนี้ไม่ได้ทำมานะครับของแท้นะครับของแท้แต่เก่าหน่อยนะครับของแท้เก่าหน่อยนะครับเก่าๆผมก็รับซื้อนะครับขอให้เป็นนะครับเป็นแบบนี้นะครับพศเนี่ยเดี๋ยว ขออภัยนะครับขอให้ชัดๆประเทศไทยพศ 2541 นะครับ50 สตางค์นะครับคุณจับให้มั่นคงนะครับ จับให้มั่นคงนะครับเหรียญนะฮะ จับให้มั่นคงนะครับไปช้าๆนะครับไปช้าๆไปช้าๆนะครับ นี่เป็นพระเศียรขวางนะครับ ถ้าเป็นพระเศียรขวางนะครับผมยินดีรับซื้อนะครับถ้าสวยๆสภาพสวยๆเลยนะครับ500 บาทนะครับแต่ถ้าเป็นพระเศียรตรงนะครับผมรับซื้อสูงสุดนะครับไม่ผ่านการใช้นะครับสวยๆนะครับผมรับซื้อสูงสุด 2,500 บาทนะครับเนี่ยคุณจับมั่นคงนะครับจับเนี่ยให้มันมั่นคงอย่างเงี้ยแล้วคุณก็หมุนนะครับ หมุนไปช้าๆอย่างเงี้ยนะฮะ ไม่ได้ทำมานะครับของแท้นะครับ ไม่ได้ทำมานะฮะนี่ เป็นพระเศียรขวางถ้าสภาพสวยๆติดต่อผมได้เลยนะครับยินดีรับซื้อไม่อั้น500 บาทพระเศียรขวางพระเศียรตรงนะครับรับซื้อ 2,500 บาทพระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรง 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทขอให้เป็นสภาพสวยๆนะครับย้ำนะครับสภาพต้องสวยๆเท่านั้นนะครับและ นี่พระเศียรขวางอย่างนี้ นะครับคุณจับให้มั่นคงนะครับแบบนี้ ผมรับซื้อ500 บาทต้องสภาพสวยๆนะครับ ส่งรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับ ใครมีนะครับติดต่อทางร้านได้เลยนะครับทางร้านขึ้น ID Line ให้แล้วนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยเป็นพระเศียรขวางมีอยู่จริงนะครับทุกท่าน นะครับมีอยู่จริงลองสังเกตเหรียญก่อนใช้นะครับทุกท่าน ผมรับประกันเลยนะครับมีอยู่จริงเพราะการผลิตเป็นจำนวนมากต้องมีเล็ดลดลอดออกมาแน่นอนนะครับว่าการปั๊มผิดพลาดมีอยู่จริงนะครับทุกท่าน นะครับผมรับซื้อด่วนเลยนะครับผมต้องการมากนะครับพ.ศ. 2541 นะครับ41นะครับ เหรียญ50 สตางค์นะครับ ย้ำด่วนเลยนะครับต้องเป็นพระเศียรขวางนะครับพระเศียรขวางกับพระเศียรตรงนะครับพระเศียรตรงนะครับไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ รับซื้อสูงสุดนะครับ 2,500 บาท เป็นพระเศียรขวางนะครับสภาพสวยๆนะครับ500 บาท หาด่วนรับซื้อไม่อั้นนะครับหาด่วนเลยมีอยู่จริงนะครับทุกท่านนะครับ ย้ำนะครับมีอยู่จริงนะครับลองสังเกตเหรียญก่อนใช้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับที่ช่องของผมนะครับรับซื้อธนบัตรเก่าเหรียญปั๊มผิดพลาดนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับทุกๆท่านนะครับดูคลิปให้จบก่อนนะครับสวัสดีครับ